Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีครับวันนี้กับผม Kirito Studio นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมหมากฮอสนะครับ อุ้ย หัวโคกดังปักเลย มามามาเรามาเล่นกันเลย โอ้โหมึนเลยนะครับ หัวโขกกระจักนะครับ มึนเลยแล้วคนมันสั่นนะโอ้โห จบแล้วนะครับ มา แต่วันนี้เราจะมาเล่นในโหมดออฟไลน์นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ เกมไว้นะครับ ไว้ใต้ล่างนะครับ ให้สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมจะท้าดวล AI ด้วย มาเดี๋ยวเราจะมาเล่นกับเด็กน้อยกันนะครับ ถ้าเราชนะเด็กน้อย คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นกับคนไหนก็ อันนี้ได้นะครับ มาเดี๋ยวเราเริ่มเล่นกันเลย เราจะเดินแบบโง่ๆนะครับ เดินแบบตรงๆไปเลยให้มันกินง่ายๆไป อย่างเงี้ยไป โอเค เราแบบว่า ขี้เกียจเล่นนะก็อยู่แล้วอ่ะ ก็ คิดไม่ออกนะ โหดเกินนะโหดเกิน อ้าว เอาแล้วไงกู เมื่อกี้ผมลืมพูดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปพูดนอกรอบเอานะครับ ก็มาดิครับ โอ้โห คิดไม่ออกเลยเนี่ยว่าจะเล่นตรงไหนอ่ะ ก็อยู่แล้วอ่ะนะ ก็อยู่แล้วอ่ะนะ มา แล้วก็ชนะเด็กแล้วนะครับ มาเดี๋ยวเรามา เจอกับ รุ่นน้องนะครับ เราไปดูกันเลย นี้เราก็จะเดินแบบ เด็กเขาเดินกันนะครับ ไปเลยแลกไปเลย แลกเป็นครับแลกไปเลย อย่าไปกลัว อ้าวลืมดู เอาแล้วไง เอาแล้ว เอา เดินผิด ทำไมเราเดินโง่จังครับเนี่ย เรียบร้อย ตายแพ้เลยครับแพ้เด็กน้อยนะครับ มาอีกรอบนึง มา เฮ้ยเราเดินหมากอะไรวะเนี่ย หมากหาอะไรเนี่ย โหเดินยากแล้วนะครับ เอาแล้วไง โอ้ต้องข้ามมาเข้าฮอตแล้ว โอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ เอา ตายอีกแน่เลย โอ้โหเดินไม่ได้ ว่าแล้ว3ต่อครับ แพ้ แพ้ อีกสักรอบดีกว่า แลกกันไปครับ มา โอ้โหย เอ้ย เอ้า ลืมดู ย้อน ย้อน โอ้ย กดผิด มาแล้ว ย้อนแล้ว เออ นี่ เอ้ย ก็โง่นะ ก็โง่ไปครับ ก็ตอนนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครชนะอ่ะนะ ตอนนี้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าใครชนะอ่ะนะ ก็ แล้วก็ผมก็ขอไปฝึกอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกับอีกคนนึงนะครับ มาแล้วครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมก็จะให้ทุกคนโหวตนะครับว่า อยากให้ผมเจอใคร ระหว่างเมนี่ 10 ไลค์กับสุชาติ 10 ดิสไลค์นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ